กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทั้งหญิงชายทุกๆท่าน วันนี้ขอต้อนรับเพื่อนๆชาวนักสะสมเหรียญกระสาบทั้งหญิงและชายทุกๆท่าน เข้าสู่ช่องของพรชัยเหรียญเก่าโบราณ ช่องนี้จะนำสาระและความรู้เกี่ยวกับเหรียญกระสาบ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญยุคเก่าเหรียญเก่าโบราณ แต่ละชนิดแต่ละพศหรือแม้กระทั่งเหรียญที่ใช้จ่ายในระบบหมุนเวียนที่เราใช้จ่ายกันทุกวันให้ผู้ชมที่ผลิตน้อยหายากแต่ละชนิดแต่ละพศมาให้เพื่อนๆได้ชมได้ศึกษาหาความรู้ เพื่อเป็นแนวทางในการเก็บสะสม และซื้อขายกันต่อไปในวันข้างหน้าท่านผู้ชมนะครับ วันนี้เดี๋ยวพรชัยเหรียญเก่าโบราณเนี่ยจะพาเพื่อนๆมาชมเหรียญกระสาบชนิดราคาสองบาท เป็นสองบาทสีเงินนะท่านผู้ชมนะครับสองบาทสีเงิน จะเป็นปีอะไรพศอะไรจำนวนการผลิตมากน้อยแค่ไหน เขามีราคาซื้อขายกันแล้ว ราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวเราจะมาชมมาศึกษาไปพร้อมๆกันนะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับ นี่คือเหรียญสองบาทสีเงินปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบนะท่านผู้ชมครับ ที่ว่ากันว่าเหรียญนี้พศนี้ มียอดจำนวนการผลิตเนี่ยค่อนข้างมากครับท่านผู้ชม ที่จริงแล้วยอดจำนวนการผลิตเนี่ยมีมากครับ มากถึงสองร้อยสามสิบสองล้านหนึ่งแสนห้าพันกับอีกหนึ่งร้อยเหรียญนะท่านผู้ชมครับ เหรียญนี้พศนี้ กระแสเขามาแรงแทบจะแซงอาเหรียญสองบาท ทุกๆพศเลยนะท่านผู้ชมครับ ที่เป็นอาเหรียญสองบาททำไมปีนี้พศนี้มียอดจำนวนจำนวนการผลิตมากถึงสองร้อยสามสิบสองล้านกว่าเหรียญเนี่ยจึงจึงเป็นกระแสนิยมของบรรดาชาวนักสะสมเหรียญกระสาบไม่ว่าจะเป็นมือใหม่ หรือแม้กระทั่งมือระดับอาชีพเนี่ยมีความต้องการเหรียญนี้ ท่านผู้ชมครับเหรียญนี้ว่ากันว่าสองร้อยสามสิบสองล้าน แต่ทางกองกระสาบเนี่ยไม่ได้นำออกมาให้ประชาชนหมุนเวียนใช้จ่ายกันทั้งหมดนะครับ แต่ไม่มีใครทราบได้ว่าออกมาหมุนเวียนกี่ร้อยกี่ล้านเหรียญนะท่านผู้ชม เพราะอย่างน้อยๆก็เป็นเหรียญที่หาดูยากแล้วถึงแม้ยอดจำนวนการผลิตจะมากถึงสองร้อยกว่าล้านเหรียญ แต่การพบเจอเนี่ย จะมีน้อยมากกว่าเหรียญสองบาท ปีพศอื่นๆฉะนั้นเหรียญนี้พศนี้ จึงมีกระแสฮือฮา ในการตามหาเก็บ สะสมของ ชาวนักสะสมทั้งมือใหม่และมือระดับอาชีพ ท่านผู้ชมครับเหรียญนี้พศนี้ มีการซื้อขายกันแล้วท่านผู้ชมครับมีการซื้อขายเกินหน้าเหรียญแล้ว เพื่อนๆลองลองดูตามบ้านฮะถ้าเพื่อนๆมี ให้แนะนำให้เก็บสะสมไว้ท่านผู้ชมนะครับ ให้เพื่อนๆเก็บสะสมไว้ครับเหรียญหนึ่ง อย่างน้อยๆก็มีราคาเกินหน้าเหรียญแล้วนะครับตอนนี้เดี๋ยวเรามาทราบราคา การซื้อขายท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเหรียญนี้พศนี้มีการซื้อขายแบบเป็นทางการแล้วนะครับ ทางด้านราคาซื้อขายเนี่ย เหรียญหนึ่ง หน้าเหรียญเนี่ยสองบาทนะท่านผู้ชม แต่เขามีราคาเกินหน้าเหรียญถึงเหรียญละห้าบาทนะครับเหรียญหนึ่งห้าบาท ถึงแม้ราคาอาจจะยังไม่สูงเหมือนอาเหรียญกระสาบพศอื่นๆแต่อนาคตวันข้างหน้าท่านผู้ชม อย่างไรซะ คิดว่าเขาคงมีราคาสูงกว่านี้เพราะนับวันเขาจะ หายาก ไปทุกๆวัน ฉะนั้นแนะนำให้เพื่อนๆที่ดูคลิปของพรชัยเหรียญเก่าโบราณเนี่ย ให้เพื่อนๆเก็บสะสมได้เลยนะครับเพื่อนๆท่านผู้ชมครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่องของ พรชัยเหรียญเก่าโบราณกดกระดิ่งกด ซับสไครบ์ ให้กับช่องของพรชัยเหรียญเก่าโบราณอีกช่องหนึ่งนะเพื่อเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดการติดตามรับชมในคลิปต่อๆไป ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่องของพรชัยเหรียญเก่าโบราณอีกช่องหนึ่งนะครับ เพื่อนๆครับวันนี้เวลาหมดหมดเวลาคลิปหน้าเจอกันใหม่ วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ